สวัสดีตอนเช้า เอาผักสวนครัวมาฝากนะคะ ผักสวนครัวรัวกินได้นะคะ สวยงามมากๆ เลยนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง มีทุกอย่างนะคะในบ้านในสวนของเรา อันนี้ต้นมะกรูดนะคะ มะกรูด เป็นพริกบ้านนะคะ นี่เป็นพริกบ้าน กล้วยออกปลีแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นพริกเขียว พริกส้มตำหัวเรือ เม็ดดกมาก อันนี้เป็นพริกบ้าน ดกมาก เป็นตาออนซอน มาแกงก็ใส่หน่อไม้ เห็ดใบเตย ใบ มันมีหนอนนะคะ มะละกอออกดอกแล้วนะ นี่ ออกดอกแล้ว นี่ตะไคร้ อันนี้เป็นต้นแมงลักนะเนี่ย นี่แมงลัก แมงลัก สวนของเรา